ก็สวัสดีเด้อค่ะมื้อนี้นกก็พามาเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะมื้อนี้ อันนกก็ต้มมาแล้วเนาะเพราะว่ามันต้องต้มหน่อไม้ อันนี้ต้มหน่อไม้ใส่โครงไก่เด้อค่ะ ต้มหน่อไม้สดใส่โครงไก่ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มซุปเด้อค่ะ ต้มซุปหน่อไม้สด โครงไก่ค่ะ อันนี้นกบ่ได้เร่งไฟแห้งนะคะนกเร่งไฟแบบว่า แบบบ่แห้งไหมค่ะหมายถึงว่าให้เขาเดือดตลอดคล้ายๆก็เฮ็ด คล้ายๆ ก็ตุ๋นจังซั่นนะคะแต่ว่านี่มันบ่เป็นตุ๋นอันนี้มันเป็น ต้มโครงไก่ใส่หน่อไม้สดเนาะนี่ค่ะ ที่นกต้มลักษณะจังซี่ก็คือว่าหนึ่ง นกอยากให้โครงไก่ของเขามันผุออกไหมค่ะแม่นมันต้องต้มแบบไฟบ่แห้ง มันต้องต้มไฟประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน นี่ค่ะ พอดีนกต้มไว้อีกหม้อนึงเนาะ เราสามารถเติมน้ำได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเร่งไฟขึ้น เดี๋ยวนกสิใส่หน่อไม้เพิ่มเด้อค่ะเพราะว่า นกว่าหน่อไม้มันหน่อยไปเนาะ นี่ค่ะเราใส่หน่อไม้เพิ่ม ทำไมลูก เดี๋ยวเสร็จละเดี๋ยวให้กิน นี่ค่ะ ที่นกบ่ต้มใส่เนื้อไก่ก็ย้อนหยัง นกต้มใส่โครงไก่เนี่ยเพื่อว่า คือนกตะกี้นกเคยต้มเนาะแล้วมันแซ่บไหมค่ะแต่ว่าตอนนั้นน่ะนก บ่ได้อัดคลิปไว้เนาะ บัดนี้นกก็เลยเนี่ยค่ะลองเอามาต้มแล้วก็อัดคลิปเบิ่ง อันนี้โครงไก่เด้อค่ะเป็นโครงไก่ CP ที่นกซื้อมาจากห้าง แล้วก็ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สด หน่อไม้สดที่ว่านกต้มเอาน้ำขมก็ออกแค่น้ำเดียวเด้อค่ะ เพราะว่า หน่อไม้ไผ่กิมซุงเนี่ยถ้าต้มหลายน้ำเนี่ยคือว่ามันสิบ่แซ่บเพราะว่าไผ่กิมซุงเนี่ยของเขาจริงๆแล้วมันบ่แม่นหน่อไม้สิแบบขมหลาย เพราะเฮาสิต้มหลายน้ำเฮาบ่จำเป็นจะต้องต้มหลายน้ำค่ะเฮาต้มแค่น้ำเดียว แล้วเฮาก็นี่ค่ะเร่งตอนเฮาต้มแรกๆเฮาเร่งไฟแห้งๆเลย พอของเขาเนื้ออันไก่มันสุกมันหยังแล้วเฮาก็ค่อยหรี่ไฟลงแล้วก็ต้ม แบบเรื่อยๆเฮ็ดไฟอ่อนๆเฮาตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆ ค่ะเดี๋ยวก็ถ่ายเขาเดือดจักพักหนึ่งพักใหญ่ๆอ่ะ นี่ค่ะ เราใส่ผงนัวได้เลยค่ะ เราใส่ผงนัวเพิ่มเติม นี่ค่ะเราใส่รสดีเป็นน้ำก็ได้ค่ะ ต้มแบบบ้านๆค่ะ ต้มแบบกินบ้านๆแต่ว่านกบอกไว้ก่อนนะคะแซ่บสุดแซ่บอ่ะ บ่รู้สิแซ่บจังใด แหงใส่กระแยงนะคะเอ้ย บ่ต้องถามหาบ่ต้องเว้าหาเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เอาจนล้นเลย เดี๋ยว นี่ค่ะ เพิ่มเติมเห็ด ไปเก็บมาเมื่อหันค่ะ มีหยังใส่ไปโลด พี่ค่ะ เบิ่งดอกเห็ด <laughs> นกผูกไว้ ดอกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ผักกระแยง ผักกระแยงเฮาใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวปรุงลงเฮาจั่งใส่อีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ใส่คือว่าให้มัน โอ้โห น้ำล้นเลย เป็นหยัง เห็ดแป๊บเดียวก็สุกค่ะ ค่ะ เอาแบบจุๆ เลย นี่ นี่ค่ะ เราต้มให้เห็ดมันสุกจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เร่งแก๊สขึ้น โอ้ใส่กระแยงนี่สุดยอด สุดยอดล่ะค่ะ สุดยอดจนบ่รู้สิสุดยอดแบบใด อันนี้เขาก็เหลือไว้ตอนปรุง นี่ค่ะ นกมักกินที่สุดเลยเนี่ย กินกับตำป่นแห้งแซ่บนกปลูกไว้เนี่ยโอ้ยงาม งามแฮง อันนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้เขาก็หลีแก๊สลง นี่ค่ะ เห็ดแป๊บเดียวก็สุกค่ะเห็ดอะว่าแต่ถือน้ำร้อน ล้นหม้อเลย นี่แหละค่ะแซ่บสุดแซ่บ หาแซ่บกว่านี้บ่ได้อีกแล้ว ต้มใส่ปลาแห้งแซ่บเลยค่ะเดี๋ยวมื้อใด นกสิต้มปลาใส่หน่อไม้ส้มให้เบิ่งค่ะ สูตรนี้สุดยอดใส่ผักกะแยงนี่ บ่มีผู้ใดเฮ็ดหรอกค่ะ ใส่ใบกะแยงนี่ สุดยอดของสุดยอด มารวยมาแล้วมารวยมา มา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  อ่ะนี่ อ่ะไป ไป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  เอาแม่ให้กินแล้วมันไม่ไปกินอีก แม่ให้กินแล้วมันหนูไม่ไปกิน เอาเร็วๆนะเดี๋ยวพันล้านกินก่อนนะบอกไว้ก่อน พันล้านกินนะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กินได้ทั้งตำบล เนี่ยค่ะ ต้มหน่อไม้สดใส่โครงไก่ แซ่บสุดแซ่บ แล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้กระแยงค่ะ <laughs> จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกก็พามาต้มไป หน่อไม้สดใส่โครงไก่ ใส่สมุนไพรต่างๆนะคะ ก็มีเห็ด แล้วก็จะมีใบผักกะแยง นี่ค่ะ สุดแซ่บค่ะ แซ่บของความสุดแซ่บค่ะ กับข้าวแลงมื้อนี้ เดี๋ยวตอนปรุงลงอ่ะ เฮาก็ใส่กระแยงอีกรอบนึงค่ะ เพื่อแบบความหอม หอมที่แบบว่าแบบ เป็นตาแซ่บเลยอ่ะ เนาะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ กับข้าวแลงมื้อนี้ล่ะค่ะ